เมื่อก่อนเพื่อนล้อเยอะครับ เขาก็ล้อว่าไอด้วนครับ
เพื่อนน่ะล้อหนูไอ้ด้วนไอ้กุด
ผมจะเรียนสูงๆ หาเงินช่วยแม่ครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจ ถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
นิ้วของผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วครับ เพราะว่าสายลบสายสะดือมันพันครับ เมื่อก่อนเพื่อนล้อเยอะครับ เขาก็ล้อว่าไอด้วนครับ ตอนนั้นผมก็ รู้สึกโกรธบ้างครับ
โอ้ไม่ไปโรงเรียนนะช่วงแรกๆแล้วตอนนี้เขาก็แม่ เพื่อนน่ะล้อหนูไอ้ด้วนไอ้กุดแล้วหนูทำไงลูก หนูก็ ไม่รู้จะทำไงแม่หนูทำไมเกิดมางี้คนเรานะเกิดมามันเรียกเกิดไม่ได้ลูกเอ้ยแต่มันเรียกทำดีได้ ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ตั้งใจไปโรงเรียน
ก็ใช้มือทำเหมือนคนอื่นได้ปกติเขียนหนังสือยก อะไรได้หมดครับ ที่บ้านอยู่กัน4 คนครับ มีแม่ มีพ่อเลี้ยง มีผม มีน้องรถครับ พ่อเสียตั้งแต่ผมอยู่อนุบาล2ครับ พ่อเลี้ยงกับแม่ทำอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ ตัดหญ้า ตัดกิ่งลำไย ใครจ้างก็ไปหมดครับ บางทีที่ไม่มีคนจ้าง ผมกับแม่ก็จะไปตัดไม้บนเขาครับ เพื่อมาทำฐานครับ ขายเป็นกระสอบกระสอบละ100 กว่าบาทครับ
ถามว่าลำบากไหมลำบากบ้านอื่นเขาสบายไหมเขาก็สบายเพราะเขามีพร้อมเราไม่มีเราก็ต้องยอมรับ ไม่มีอะไรกินก็กินข้าวกับน้ำห่วงมากกว่าเขาห่วงมากกว่าลูกคน โตๆไปอ่ะเพราะว่าเขาไม่เหมือนใคร
เห็นแม่ทำงานหนักก็อยากช่วยแม่ครับเพราะว่าแม่เหนื่อยครับ ผมจะเรียนสูงๆ หาเงินช่วยแม่ครับ
แล้ววันนี้ความฝันที่หนูอยากได้กลับไปคืออะไรลูก
พื้นบ้านครับ
ทำไมอะครับ
พื้นปัจจุบันเป็นไง
เพราะว่าพื้นบ้านผมอยู่กับดินครับ
อืม
หมายถึงยังไง
อ๋อหมายความว่า
ปัจจุบันเนี้ยเหรอ
ไม่มีพื้นบ้าน
ครับ
คือมีแค่ตัวบ้านตรงพื้นนี่คือดินเลย
ครับ
ไอการที่พื้นบ้านเป็นดินเนี่ยมันสร้างปัญหาอะไรให้กับเราบ้างครับ
สัตว์เลื้อยคลานครับ
เช่นอะไรงู
ครับตะขาบครับ
ตักจริงมาเข้ามาในบ้านเลยเหรอครับ
ครับ
สู้ไหมลูก
สู้ครับ
บทเพลงที่จะร้องมีชื่อว่า
ต้องมีสักวันครับ
ต้องมีสักวันวันที่เขารอคอยให้มาถึงครับน้องนัทครับเชิญครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันท่องคำเติมฝันปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใดหัวใจจะคอยจะทน ต้องมีสักวันต้องมีสักวันจะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรออย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวิตนิยามที่มีวันนั้น ขอบคุณครับ
เนื่องจากหนูเนี่ยไม่ได้ขอของให้ตัวเองเนี่ยรายการทนไม่ได้เราเตรียมบางอย่างให้ลูกหันหลังลูก น้องนัทครับมองได้แล้วลูก
ขอบคุณครับ
ชอบจริงชอบชอบชอบไหมลูก
ชอบครับ
อยากได้ไหม
อยากครับ
อันนี้อยากได้ทำไมไม่ขอแต่แรกอ่ะ
เพราะว่าบ้านผมอยู่กับดินครับผมต้องขออย่างนั้น
สิ่งนั้นสำคัญมากสำหรับเขาเขากังวลมาโดยตลอดนะครับวันนี้ทั้งทำพื้นบ้านใหม่ ทุนตั้งต้นครอบครัวและจักรยานนี้นะลูกมอบให้จาก King Power ให้กับครอบครัวน้องนัทรวมมูลค่า 52,000 บาทครับจาก King Power ครับ
ผมครับ
หลังจากที่น้องนัทคว้าความฝันจากซุปเปอร์เทนได้สำเร็จ ทางครอบครัวของน้องนัทก็ช่วยกันขนย้ายข้าวของภายในบ้าน เพื่อเตรียมให้ช่างในท้องถิ่นได้เข้าทำการปรับปรุงพื้นบ้านจากพื้นดินให้กลายเป็นพื้นปูน ตามที่ครอบครัวของน้องนัทต้องการครับ ซึ่งน้องนัทและคุณแม่ถึงขั้นลงมือทำด้วยตัวเองในบางขั้นตอน และหลังจากนี้ไปรายการซูเปอร์เทนหวังว่า พื้นบ้านใหม่นี้จะทำให้ครอบครัวของน้องนัทสะดวกสบายและปลอดภัยมากกว่าเดิม ขอแสดงความยินดีกับทางครอบครัวของน้องนัทกับฝันชิ้นนี้ครับ
ดีใจมากครับ ก็ภูมิใจมากครับที่ได้ทำพื้นครับ
ทำให้ก็โอ้ดีใจมากสุดยอดเก่ง
เพราะรักในสิ่งที่ฝัน จึงพร้อมฝ่าฟันด้วยใจทั้งใจ เส้นทางนี้ แม้มัน จะยาวแสนไกลจะสู้ต่อไป จะก้าวต่อไป จะวิ่งต่อไป จนกว่าเรา จะถึง
ตอนนี้ซูเปอร์เทนของเรามี TikTok ครับ ใครยังไม่ได้เป็น follower ของ TikTok Superjeew Official นะครับรบกวนด้วยเพราะว่าเรามีคลิปเบื้องหลัง เรามีเรื่องราวหลาย ๆ อย่างที่ไม่ได้ออกอากาศทางรายการโทรทัศน์ไปติดตามกันได้ที่ TikTok ของ Superjeew Official นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดี ๆ ในคลิปถัดไปครับ